เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมทาน จากวัดพุทธปัญญา เมืองโพโมนารัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา มาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม อีกวาระหนึ่ง รายการธรรมทาน จะได้นำเรื่องราวต่างๆที่ท่านพุทธศาสนิกชนให้ความ สนใจศึกษา ไม่ว่าจะเกิด เรื่องราว ข่าวเชิงลบ ในทางพระพุทธศาสนา บางส่วน แต่ว่า มองอีกมุมหนึ่ง ทำให้ ผู้ที่มีความรัก ในพระศาสนามีความศรัทธาเลื่อมใส ได้ร่วมกัน ทำหน้าที่มากขึ้นอย่างจริงจัง วัดวาอาราม พระสงฆ์องค์เจ้าในพรรษานี้ ทำวัดสวดมนต์ ญาติโยมก็เข้าวัดฟังธรรมกัน ตามปกติ โดยการมองเห็น ว่า ทุกๆคน มีกรรม คือกายวาจาใจ ที่เคยสะสมมาเป็นของตน ฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าได้สอน ก็คือสัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นของตน ว่าทำอย่างไรได้อย่างนั้น ก็อยู่ที่ กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมนี้ หากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม สั่งสมมาดี ผลกรรม ก็ออกกันมาดี เมื่อเห็นว่าผลกรรมแต่ละอย่าง มันแสบเผ็ดร้อนกับชีวิต และมันให้ผล ก็ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ศึกษาทำความเข้าใจ ทั้งภายในและภายนอก การศึกษาทำความเข้าใจภายใน ก็คือมองด้านใน มองจิตมองใจ เป็นการศึกษาด้านในมองด้านใน ส่วนการศึกษาภายนอก ก็นำมาประมวลกัน ที่เรียกกันว่าปรโตโคสะ หรือโยนิโสมนสิการ วันนี้ก็ขึ้นหัวข้อไว้ว่าจะสนทนากันเรื่องศีล ศีละ เป็นภาษาบาลี ถ้าเป็นภาษาไทยก็แปลว่าปกติ แปลตามรากศัพท์ ก็แปลว่าปกติ อธิบายความหมาย ตามปกติ จิตใจของคนสงบ กายของคนไม่เบียดเบียนใคร วาจาไม่เบียดเบียนใคร แต่ว่ามีศีลเท่ากัน คือตั้งอยู่ในภาวะปกติเท่ากัน แต่ถ้าเมื่อไรออกไปจากปกติ มือไม้แทนที่จะใช้ ทำงานเลี้ยงชีพ ก็ไปทำร้ายคนอื่น เท้าตามปกติ เคยเดินไปในที่ต่างๆก็จะนำไปเตะคนอื่น มือที่เคยประกอบอาชีพ ก็ไปหยิบฉวยทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นของตน เหล่านี้ก็อยู่ใน ส่วนที่เรียกว่าผิดปกติ นี่ทำความเข้าใจกันผิดปกติ เพราะแต่ปกติจะไม่ทำอย่างนั้น ปกติขนาดไหน หากดูก็คือปกติก่อนกระทบ มีการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าการกระทบแต่ละครั้งรักษาปกติได้ เรียกว่าศีลจะบริสุทธิ์กันไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่เสียความเป็นปกติ แต่ว่าจุดหนึ่งที่นำไปเสียความปกติ ก็คือความชอบหรือความชัง ศีลห้าที่มีการล่วงละเมิด ล้วนมาจากความชอบหรือความชัง ทั้งสิ้น <laughs> เช่นการฆ่าคน ฆ่าด้วยอะไร ฆ่าเพราะไม่ชอบก็คือชัง อาการ ลักทรัพย์ ทำไปเพราะอะไร ก็เพราะชอบ ชอบของนั้น ไม่มีเงินซื้อก็ขโมยเอา ทำไปเพราะชอบ หรือว่าการประพฤติผิดในกาม ก็ทำไปเพราะชอบ จนยับยั้งชั่งใจไม่ได้การพูดเท็จทั้งชอบและไม่ชอบ ก็พูดเท็จได้การดื่มสุราเมรัย ดื่มตลอดไปหยุดไม่ได้สักที ก็เพราะว่าชอบดื่ม ทีนี้การรักษาศีลก็คือ การสำรวมระวังที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพื่อระวังไม่ให้ใจไปชอบหรือไปชัง เมื่อใจเสียปกติ ก็จะสั่งการมายังกายให้กระทำร้าย แต่เมื่อจิตเสียปกติ ก็จะสั่งให้มาขโมย แต่ถ้าจิตปกติ การสั่งการทุกอย่างก็เป็นไปตาม ปกติ อันการรักษาใจ หรือการรักษา จิตเพื่อมิให้ ความโลภโกรธหลงเข้ามาครอบงำหรือเข้ามานำ <laughs> ไม่เข้ามานำ ทีนี้บรรดาความเห็นแก่ตัวในโลกนี้มันก็มาจากความโลภเนี่ยนะ ถ้าความโลภนำสุดท้ายก็จะเห็นแก่ตัว เมื่อเห็นแก่ตัวหากใครมาล่วงละเมิด ทรัพย์สินเงินทองการงานช่องทาง ประกอบอาชีพก็ฆ่าได้ ก็เป็นเหตุให้ล่วงละเมิดศีลข้อหนึ่ง <laughs> เพราะว่าความชอบชังคือไม่รักษาที่ใจ ตามตำราเรียนนักธรรม ก็จะเขียนแค่ว่าศีลคือการรักษากายวาจา ให้เรียบร้อย แต่ถ้าลำพังการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย แต่ภายในยังคุกรุ่น นะยังมีความโลภ คือดูเรียบร้อยแต่ว่าใจนั้นเปี่ยมไปด้วยความโลภ โอกาสทำผิดก็มีอีก เพราะมันยังไม่หมด มันยังมีพลัง ในการขับเคลื่อนไปทางชอบชังนั้น การรักษาศีลที่ต้น ที่ต้นทาง ก็คือการสำรวมระวัง ไม่ให้เกิดความชอบชัง ก็จะปลอดภัยที่สุด ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเกิดอาการป่วยบ้างแล้วนะ เพราะรู้สึกจะปวดหัวตึ๊บๆ <laughs> อืม เออฉะนั้นวันนี้ก็คุยไว้หนึ่งเรื่องแค่นี้แหละสิบนาที รู้สึกไปต่อไม่ได้มันปวดหัว <laughs> อากาศเมื่อวานก็เย็นนะวันนี้ก็เย็นนิดหน่อย ปวดหัวแต่ไม่ปวดใจ ก็พอสมควรเนาะ เจริญสมาธิกันดีกว่า สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังบริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด อภิวาทนะสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายโด จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง เจริญพรโยมรัตตินัน เจริญพรโยมโซเฟีย เจริญพรโยมสุนิต เจริญพรโยมนิพาพรยิ่งรุ่งโรจน์ เจอสวัสดีครับท่านอาจารย์สาธิตครับ โยมประพันธ์วงศ์พาณิชย์ โยมทิพย์โยมนิคม โยมไพจิตรบุญร่วม โยมอุตสา โยมอุตสาอินทวงศ์มาแล้วนะ โยมจิรารัตน์เกียรติสันติกุล โยมระเบียบ โยมสุพนิกาฉายาลักษณ์ โยมศิวิไลศรีวงชัย โยมนิพาพรยิ่งรุ่งโรจน์ โยมศิวิไลศรีวงชัย สำหรับรายการธรรมทาน จากวัดพุทธปัญญาคงจากลา ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ ขอให้นำเอาเรื่องที่คุยกันเรื่องศีลแปลว่าปกติ ไปพิจารณาต่อ หาตัวอย่างต่อ ดูภายในดูใจ ดูภายนอก สังคมต่างๆ แล้วกลับมาหาใจที่ปกติ จะมีความสุข
พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่ง เป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม จะวินาศ ธัม โม หเว รักขติ ธัมมจาริง อำนาจใดๆก็ตาม ย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เราต่างเกิดมาใช้กรรม จงอยู่ในศีลในธรรม คิดทำแต่กรรมที่ดี อาธัมโม จะวินาโส ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมส่องสว่างสู่ทางสุขสี คำจุนโลกนี้นิรันดร์ อาธัมโม จะวินาโส ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง